เห็ดป่าดงใหญ่ครั้งแรกพี่น้อง มาชมเบิ่งว่าสิได้บ่ บ่เคยมาจักเทื่อป่าดงใหญ่หัวตะพานเด้อครับพี่น้อง นี่ ไปหัวตะพาน เบิ่งป่าเพิ่นเนี่ยล่ะพี่น้อง เอาลองเบิ่งเนาะ พอดีแม่บ้านอยากมาลองเบิ่ง
เอาเสียมแม่รถไปว่ะ
ส่วนไผก็บ่มาแล้ว เอาลองเบิ่ง อยากมาหลาย ให้มันหมานเด้อ มื้อนี้ก็ได้ มาเก็บเห็ดป่าดงใหญ่ หัวตะพานครับ ได้ยินแต่เขาซาเขาลือว่าได้เห็ดหลาย ไป ไปกับสาวเจี๊ยบบัด
ลุย
ไข่เห็ดละโงกยัง ขาวบ่นี่ คือไข่น้อย ไปอีกแล้วพี่น้อง เห็ดละโงกขาวมึงเนี่ย ดอกแบบงาม เอ้า แบบสวยงาม สองดอก โอ้ งาม เห็นหม่องมันแล้วพี่น้อง เออ คือเห็ดละโงกขาวมันละเกิดจังซี่เนาะพี่น้อง ตั้งอยู่ขี้ดินตดปวดอยู่เนี่ย นี่
จับเลย
เดี๋ยวพ่อสิถ่ายนะ บ่ต้องจับเอาดอกมัน อันนี้ เอา เอ้ย ตาหักครับ เอา ปวดปานยังเลยพี่น้องบัด พอละ แล้วพอละพี่น้อง ม่วนหลาย เห็ดบ่เคยพ้อหลายปานนี้จักเทื่อ เออ เอา เทื่อแรก ป่าดงใหญ่พี่น้อง
นี่เห็ดเผิ่งหยังนี่พี่น้อง
เออ มีแต่ดอกอ้วนๆ เดี๋ยวทั้งเห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงกที่ล่ะ คืออยู่ผู้เดียวครับ
ใส่คือบัง
ขาวว่ามัน ปาด
คันเป็นดอกสิบ่โพดใช่บ่
<laughs> ท่อหน้าผู้เก็บ อุ้ย หมู่บ่ หาหมู่ เอาเห็ดเผิ่งอีหยังพี่น้องว่านี่ เห็ดเผิ่งหยังนี่เนาะ โอ้ ฮะ เออ เห็ดเผิ่งพี่น้อง เอาไข่ละพี่น้อง วันไข่ขี้เกียจ ไข่น้อยครับ พี่น้องว่าสองดอกไง
ใส่
นั่นน่ะดอกหนึ่ง เออ
อันนี้เห็ดเผิ่งยูคา
เอายูคาซะบ่นี่
เห็ดเผิ่งขม
อันนี้เด้
กินได้เยอะ นี่เห็ดเผิ่งคือกัน
บ่
เห็ดเผิ่งเขา เห็ดเผิ่งขม
เห็ดเผิ่งกัน อีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ่งเขา เอ้ย
นี่ กันบ้านเฮา
ดอกแบบใหญ่
เนาะ
เออ เห็ดเผิ่งเขาบ่พี่น้อง นี่แนวนี่ เห็ดเผิ่งเขาดิแนวนี่ นี่เป็นไข่พี่น้อง ไข่น้อยกับไข่ใหญ่
นี่ไข่หนึ่ง แต่มันได้ขึ้น
แม่นอยู่บ่
เห็นบ่
คือเขาไข่ตัวไหน อ๋อ มันหลุดมาหั่นบ่
เอ้า
เอาไข่มันเห็นนี่ ยาฉีดยุงบ่ได้เอามาบ่
เอามา
ฉีดยุงพุ่นน่ะ เห็นแล้วพี่น้อง สองไข่ ได้หลายเติบแล้ว เหลืองพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ป่านี่ข่อยมาเทื่อแรกเด้นี่ หาเบิ่งหมู่มันดอกเหลืองดีดี ก็พอได้อยู่พี่น้อง ได้เรื่อยๆ อยู่หม่องละดอกสองดอกอยู่ โอ้ พี่น้อง ไข่เห็ดระโงกขาวพวกเนี้ย เฮ้ย พ้อเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง ทางที่ขึ้นไปทางพุ่นแล้วบ่ปานใดเว้ย มีแต่ป่าเพ็ก หาแถวนี้แหละ เป็นแปลนนี่แหละพี่น้อง พอได้กินอยู่ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวพวกเนี้ย
มันคือบานแล้ว เห็ดเผิ้งหยังบุนี่
ฮะ เห็ดเผิ้งหยังนี่
จัก แต่ว่าก็กินได้อยู่ แต่ว่าเพิ่นบานแล้ว
บานแล้ว
มันสิกินได้บ่ล่ะนี่
กินได้อยู่ดอก เดี๋ยวสักก่อน นี่ดอกน้อยๆ บ่ บ่แม่น บ่แม่น นั่นแม่นดอกเห็ดบ่น่ะ
นี่บ่
เออ เออ ดอกเห็ดระโงกติล่ะพี่น้อง จังได๋มาดอกใหญ่แท้ เบิ่งแน่
งาม
เอ้ย ปุ่นไข่หนึ่งเกียบ ตัวปวดอยู่ ป่าเห็ดระโงกขาวพี่น้อง นี่กำลังเป็นไข่ เอามาเก็บเอา ข่อยสิบ่มาคู่มื้อบ่พี่น้อง คันหลายปาน เห็ดกำลังออก เออ พี่น้อง ไข่เห็ดระโงก
เห็ดระโงกหยังนี่ ขาวบ่นี่
จังหวะ คือไข่ใหญ่แท้
น่าจะขาวเนาะ
เออ เอาไปซะก่อน เดี๋ยวจังไปเบิ่ง เห็ดเผิ้งขมบ่เอาบ่
บ่
เอา มันคือหม่นขึ้นจังซี่ พ้อแต่เห็ดเผิ้งขมพี่น้อง
บ่เอาเด้ เอาเบิด
ไปแล้ว ปานป่าเพิ่นเคยมาเด้ ย่างว่าซั่น เบิ่งแน่พี่น้อง มีแต่ป่าเพ็ก ข่อยมาเทื่อแรกเด้นี่ เขาว่าเห็ดระโงกออกว่าซั่น พุ่น เขาเอิ้นกันอยู่พุ่น คอยย่างเบิ่ง คือหกแท้พี่น้อง เป็นป่าเพ็ก เพิ่นนี่ นี่มันทับอยู่ ทับอยู่นี่ นี่ นี่อยู่ใบตอง นี่ เห็ดเผิ้งหยัง
เห็ดเผิ้งเฒ่า
โอ้ มันคือเฒ่าเหรอ มันเฒ่าแล้วพี่น้อง
นี่ดอกน้อยมัน
เออ
กำลังสิขึ้น
กำลังสิขึ้นก็มี
แต่ว่าอันนี้มดขึ้น
เออ เห็ดเผิ้งหวานว่าซั่นพี่น้อง
เผิ้งขาวเห็ดเผิ้งหวานนี่พี่น้อง
เฮ้ย เพิ่นน่ะ
เนี่ย
พอแล้วหมานแล้วพี่น้อง
นี่ละ โลละ 400
เห็ดระโงกเนี่ยแหละพี่น้อง มันเกิดจังซี่เนาะบ้านเขาเนาะ ข่อยละบ่เคยมาเก็บจักเทื่อ ป่าดงใหญ่มันเป็นแนวนี้เนาะ มันเกิดอยู่นำอุ้มเพ็ก เกิดหม่องละดอก เหลือเขาคือจังใดก็บ่จัก
เหลือเพิ่นไต่
เหลือเพิ่นไต่ ไข่เห็ด ไข่เห็ดระโงกเหลืองหน่อย นี่ไข่หนึ่ง
น่าจะเหลืองเนาะพันน้อย
เออ
จังไปปาดเบิ่ง ตัดขากัน
เอาพี่น้อง อยากได้หลาย เห็ดเผิ้งเขาเก็บเอา
เนื้อแซ่บ
นี่เห็ดแดงดอกหนึ่ง สองดอก เอาคู่เห็ดแหละพี่น้อง ว่าแต่พอ เห็ดแดง เห็ดเผิ้งเขา พี่น้อง ไข่เห็ด นี่อยู่นี่ก็แม่นนี่ นี่ก็ไข่คือกัน หาไข่
เนาะ
เอ้า มันง้อยขี้ดินอยู่ โอ้ย ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง ตรงเนี้ย เป็นฝนอยู่ว่ามันเห็ดเผาะบัด เห็ดป่าดงใหญ่มันเป็นแนวนี้ตัวนี้ บ่เคยมาจักเทื่อที่พี่น้อง นี่ครั้งแรกของชีวิต เอ้ย ไข่บ่ใหญ่ ไข่ใหญ่ก็มี มันบ่ทันได้ใหญ่น่ะ ได้หม่องละสี่ไข่ เป็นจังได๋มาป่าดงใหญ่มื้อนี้ หมานบ่ บอกพี่น้องเพิ่นแหน่
พอได้แกงอยู่จ้า
เออ
แต่ว่าหาเห็ดเผิ้งหวานบ่พ้อแหม ได้น้อยเดียว
บ่
ได้ดอกสองดอก
เห็ดละโงกมาทีแรกพ้อจังได๋ มีแต่ดอกงามๆ มึงแน่พี่น้อง เออ เห็ดละโงกก็ได้หลายอยู่ดอก พอได้กินอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
พอได้กินอยู่ เออ ละโงกเหลืองดอกเดียว
<laughs> ป่าดงใหญ่พี่น้องบ่เคยมาจักเทื่อแม่นบ่ ครั้งแรกในชีวิต
อันนี้เห็ดเผิ้งขม
เออ ก็ยังเอาอยู่เนาะ เห็ดเผิ้งขมก็ได้
ไปลองเบิ่ง มันสิเป็นแนวใด
เออ มันสิขมคือเขาว่าบ่
เห็นเขาเจ้าเอาบ่เอา
เออ เบิ่งพี่น้อง เออ ก็ไคอยู่ดอก พอได้กินอยู่